ไปก่อนนะเราไม่พอที่เล่นนะ ที่เดิมเลยนะคะเพราะว่ามีเท่านี้ละ เราจะต้องเล่นแบบนี้แหละเราสตาร์ทจากร้อยนะคะ สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะโชคดีเมื่อวานนั้นเข้าตัวใหญ่แหมเข้าราชามาก็เลย รอดไปนะคะ อืมโอเค เป้า ไม่รู้จะถึงไหมห้าพันเอาใกล้ๆก่อนที่ดูเป็นไปได้เพราะเราเล่นคอนร้อยไง มันอาจจะมีโอกาสไปถึงได้นะคะ แต่ถ้าแบบมันไม่ถึงก็อาจจะพอก่อนเราเราไม่รู้ว่าทรงเกมจะมายังไงนึกออกไหม ไม่เข้าเลยสักตัวทีนี้โอ้โห ต้องแวะบ้าง เผื่อจะป้างแล้วเข้ามา น่าจะยาก มีไหมหลุดจออะไรเงี้ย เออแปดพันเว้ยเกินแล้วเว้ยเกินเป้าแล้วเว้ย สวย สวยแค่นี้ก็เกินเป้าแล้วตั้งมาแบบห้าพัน
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย